เรารักชุมชนนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆฟังนะคะว่ามันมีสถานที่อะไรในคำคล้องจองบ้างนะคะ คำคล้องจองสถานที่ในชุมชน สถานที่ในชุมชน เด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดน้ำตลาดนัด จัดสินค้ามาเพื่อขาย เด็กๆเจ็บป่วยไข้ ให้รีบไปโรงพยาบาล สถานที่ราชการ ให้บริการในชุมชนนะคะ สถานที่นะคะที่คุณครูนำมาฝากในคำคล้องจองก็จะมี ตลาดนะคะ มีโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ สถานที่ที่สำคัญในชุมชนนะคะ สถานที่นี้ที่นำมาฝากนะคะ ก็จะเป็นวัดค่ะ ไหนใครเคยไปวัดบ้างคะยกมือให้ดูหน่อยค่ะ แถวบ้านเราก็จะมีวัดใช่ไหมคะ วัด เป็นสถานที่ทางพระพุทธศาสนานะคะ ชาวพุทธอย่างเรานับถือศาสนาพุทธนะคะ ก็จะไปที่วัดกันค่ะ เวลาเราไปวัดใช่ไหมคะ เราก็จะมีอาหารไปวัดนะคะ ไปถวายพระนะคะ พอเราไปถึงวัดนะคะ ก็จะกราบแล้วก็ถวายอาหารให้กับพระนะคะ และวัดนะคะก็ยังเป็นสถานที่ ที่บางคนใช้สำหรับท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปที่วัดนั่นเองนะคะ บุคคลนะคะหรือว่าใครเอ่ยที่อยู่ในวัด ตอบได้ไหมคะ ใครเอ่ยอยู่ในวัดตอบคุณครูได้ไหมคะ เป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ บางวัดก็จะมีสามเณรด้วยนะคะ สวัสดีครับออโต้ สถานที่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสถาน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็เอาไว้สำหรับศึกษาเล่าเรียนนะคะ ตั้งแต่เรายังเล็กๆนะคะ พอเสร็จก็จะเป็นชั้นประถมแล้วก็ขึ้นมัธยมต่อไปนั่นเอง ใครเอ่ยที่อยู่ในโรงเรียนบ้าง ในโรงเรียนของเราก็จะมี คุณครูนะคะ มีนักเรียนนั่นเอง สถานที่ต่อไปนะคะที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ ก็คือ ธนาคาร ธนาคารนะคะ ก็ใช้สำหรับฝากเงิน ถอนเงิน รวมทั้งการบริการบัตรเครดิตนะคะ ใครเอ่ยที่อยู่ในธนาคาร ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของธนาคารนั่นเองนะคะ ต่อไปสถานที่ที่สำคัญนะคะก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ เราก็ใช้เป็นสถานที่สำหรับรักษานะคะ ใครที่ไม่สบายก็จะไปรักษาที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วใครที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอ่ย ที่โรงพยาบาลก็จะมีคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลนะคะ ให้บริการเรานั่นเองค่ะ สถานที่ต่อไปก็คือ สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจก็เอาไว้สำหรับจับโจรผู้ร้ายนะคะ เวลามีอันตรายต่างๆนะคะ รวมไปถึงงานจราจรนะคะ คุณตำรวจก็ให้ความสะดวกกับเรานะคะ คนที่ทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจเป็นใครคะ คุณตำรวจนั่นเองค่ะ สถานที่ต่อไปที่เอามาฝากก็คือ ตลาดค่ะ ไหนใครชอบไปตลาดบ้างคะสถานที่นี้นะคะก็จะใช้สำหรับไปซื้อของหรือบางคนก็จะไปขายของนั่นเองนะคะ ขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ที่เราไปซื้อก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผัก เป็นผลไม้ เป็นเนื้อ เป็นไข่ เป็นไก่นั่นเองนะคะ เอาไว้ไปซื้อที่ตลาดบางคนก็อยากได้ของเล่นใช่ไหมคะ ก็ไปซื้อที่ตลาดเหมือนกันนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับซื้อของแล้วก็ขายของนั่นเอง สถานที่ต่อไปนะคะก็คือ สวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะก็เป็นสถานที่ไว้ให้เราพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หรือว่าเราจะไปออกกำลังกายนะคะ ที่นั่นก็จะมีที่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าบางคนก็จะไปปิกนิกที่สวนสาธารณะ โดยการนำอาหารนะคะ ไปทานที่นั่นด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากนะคะ ต่อไปนะคะพาเด็กๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆเด็กๆจ๋าพูดตามคุณครูนะคะตอนนี้เปิดไมค์ได้นะคะ คุณครูอนุญาตให้เปิดไมค์นะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ คือรูปอะไรเอ่ย
รูปวัดค่ะ
เก่งมากค่ะ ให้10 ดาวเลย วัดนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า temple
Temple
เอาหนังสือมาคุณครูเอาหนังสือออกมาเนี่ยเอามาหรือยัง
ยังค่ะ
แปลว่า วัดนั่นเองค่ะใช่
บอกว่า Temple Temple
นี่
สถานที่อันนี้ค่ะ สถานที่นี้คือ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนนะคะ เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
Temple
ดังๆค่ะ school
School
เก่งมาก school แปลว่าอะไรคะ
โรงเรียนค่ะ
เก่งมากค่ะ โรงเรียน
ว่าไหม
วิทยาเปิดไมค์ด้วยนะคะ
เรียนก็คือเรียนแล้ว
เราที่บอก
โอ้
เปิดมาแล้วค่ะ เปิดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ นี่
ต้นคืออะไรคะ
นี่เห็นไหมเนี่ยร้านจะเป็น
ตาจะว่าโรงพยาบาล
นี่มองสิตรงนี้
มากค่ะ
พยาบาล
พยาบาล
โรง
โรงพยาบาล
พยาบาล
ว่า hospital
พี่อาดูนาเหมือนน้องเลยใส่ พี่อาหันมาดู
hospital
A B C D D
โรงพยาบาล นะคะ
ได้ยินด้วยกันนะว่า
ของพี่อามันขาดยังไง
นี่คือ
ดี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 
Police Station โรงพัก
สถานีตำรวจ
อันนั้นจะไม่ปล่อย
Police
อันนั้นขาดมัน
นะคะ Police
Police station.
สถานีตำรวจค่ะ
ดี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 
ไหนโตขึ้น
อันนั้นจะเอามาเล่น
คะ
ไม่ผ่านตามลุมวัดใช่ไหม
ใครโต
พูดดีๆแล้วเอง
หนูมีอันนี้ด้วยค่ะ
ต้องตั้งใจเรียนก่อนนะคะ จะได้เป็นคุณตำรวจต่อไปค่ะ
ยก
ตลาดนะคะเราเรียกว่า
Market.
ยกให้ดูหน่อยดิ
เรียกว่า
ตลาด
ฮะ
ตลาด
เก่งมากค่ะ Market แปลว่าตลาดนะคะ ต่อไป
น้องค่ะ
ธนาคาร
Bank.
จะไปเล่น
ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
นี่ของเราค้างอยู่
bank
แปลว่าธนาคาร
bank
นี่ตลาด
แบงก์ก็แปลว่า
แบงค์ธนาคาร
การอาณาจักร
ตลาด
ฉี่
อันนี้อ่านว่าอะไร
สุดไปหมดแล้วนะพี่อาณาจักรการ pop it เล่นด้วย
สาธารณะนั่นเองค่ะ
แค่ไม่มี pop it เล่นเรา
Park แปลว่า
มี pop it เล่นตรงนี้ด้วย
สาธารณะ
แปลว่าไม่ใช่สวนสาธารณะบอก
ก่อนต่อไปนะคะ
เฮ้ย
จะพาเด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดแล้วเด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด เขาบอกว่าให้
หน้าไหนน้องเอ็มเอาขึ้นมา
คุณครูนะคะต่อภาพโลโก้ใต้
ตั้งหัวบ่าย
นะเอ๊ะอะไรหายไป
เอากันบ้านออกมาหมดเลย
ตอนนี้นะคะ
ตั้งซุป ปากซุปแล้ว
ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอได้นะคะ
อันนี้บ้านเหมือนบ้านอันดาเลยเหมือนบ้านอันดาเลย
เนี่ยมันก็รู้มัน
มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ
นี่ โอ้
ข้อที่หนึ่ง ตรงนี้ที่มันหายไปนะคะ
นี่คืออะไร
รูปอะไร
ตลาด
แม่คุณครูพาร้องเพลงเหรอ
คะมาดูรูป A A เป็นรูปคุณยายใช่ไหมคะรูป B ก็คือพระพุทธรูปนะคะรูป C เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ
เนี่ยต้องพูดนะว่าพูดแล้วตลิกมากบอกว่า
พัด
นี่
D นะคะเป็นรูปพลุนะคะ
ยาตัว
รูป E นะคะก็จะเป็นรูปเด็กผู้หญิงกับผู้ชายนะคะและก็รูป E นะคะเป็นร้านขายน้ำขอโทษค่ะรูป F นะคะเป็นร้านขายน้ำ ดูนะคะว่า อันที่มันหายไปคืออะไรมาดูข้อหนึ่งก่อนนะคะข้อหนึ่ง ตรงนี้เต็มเลยนะคะเขากำลังทำอะไรอยู่ข้างหลังคุณพ่อเอ่ย
สวนสาธารณะ
อะไรคะหายไป
ดู
รูปพลุเก่งมากค่ะเด็กๆก็เติมตัวดีลงไปนะคะเป็นพลุที่หายไป
เอ็มแก วะ
ต่อไปมาดูข้อสองนะคะข้อสอง เอ๊ะเห็นแต่ขาเห็นแต่ตัวใครเนาะที่หายไป
ไม่ได้
โอ้เก่งมากค่ะคุณยายใช่ไหมคะเด็กๆก็เติมตัว A ลงไปในช่องนี้ค่ะเป็นคุณยายที่หายไปนะคะข้อ A เราตอบไปแล้วข้อ A กับข้อ D นะคะต่อไปข้อ3ตรงนี้ค่ะข้อ3อะไรนะคะ
เป็น บี
รูปข้อ B เก่งมากค่ะ
พระพุทธรูป
B นะคะเติม B ไปเลยตรงนี้นะคะ
งั้นเราทำหน้าดี
ต่อไปข้อที่4ข้อที่4ค่ะด้านล่างนี้นะคะข้อที่4
ข้อที่สี่อะไรหายไปคะ
เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรที่หายไป เด็กผู้หญิงที่ยืนถือพัดนะคะหายไป เป็นข้อ C นะคะเด็กๆเติมตัว C ลงไปเลย ต่อไปข้อ5ค่ะข้อ5
ข้อห้าตัวไหนหายไปคะ
ไปหายไปเอ่ย
ที่เห็น
ข้อห้าตัวอีค่ะ
แล้วหา
ไปสองคนเลยเป็นผู้หญิงกับผู้ชายตรงกับข้อ E นะคะข้อ E
เลย
เด็กๆก็เติมตัว E ลงไปเลยนะคะตรงนี้ สุด
แล้ว
6นะคะข้อ6เหลืออยู่รูปเดียวก็
เตรียมดูข้อสุดท้ายก่อนลูก
นะคะ ร้านขายน้ำ
อานาทำเสร็จแล้วนะนาว่ากินแล้ว
นะคะ
พี่อาร์รีบเรียน
โอเค มีใครเสร็จแล้วบ้างเอ่ย
ครูค่ะ
ยกให้ครูดูหน่อยค่ะ โอเค เสร็จแล้วหลายคนเลย ออโต้ได้เอาหนังสือมาไหมครับ
ของพี่อาร์เหมือนอันดาเลยเหรอ ของพี่อาร์สีเขียว ไม่ ที่คุณครูสอนพูดในคอมอ่ะเหมือน วัดนำ
อันดาเสร็จหรือยัง
แล้ว
อันดา
เสร็จแล้วค่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
เสร็จแล้ว โอเค
เสร็จแล้วได้ไหมคะ
เสร็จ แล้วนะคะคุณครูนะคะขออนุญาตลบค่ะ
Police station สถานีตำรวจ Market ตลาด
เราเรียนเสร็จแล้ว บาน วาด บาน บาน
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่ว่าธนาคาร
มาไม่มาแข่ง
อ่ะ
หนูขอลบได้ไหมคะ
แล้วนะคะยกให้คุณครูดูค่ะรอบหนึ่งคนที่เสร็จแล้วยกให้คุณครูดูค่ะ
ไม่ได้อ่ะ อันนี้ หนู
เอ็มเสร็จ อันดาเสร็จแล้วค่ะ อันดาเสร็จไหมคะ โอเคอิ่มเอมเสร็จค่ะน้องเสร็จแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
ไหน
โอเค
โอ้ย
แล้วเรามาดูข้อต่อไป
1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้2
หน้าไหนเมื่อกี้หน้าไหน
2 บวก 2ได้3 3 บวก 3ได้4 2 2 2 4 2 3 6 2 8 8 2 9 6 2 4 5
ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะเพราะว่าเสียงดังมากเลย
แค่นั้นลงแล้ว
เด็กๆคะนั่งดีๆค่ะเงียบๆนะคะคุณครูสอนต่อนะคะเขาบอกว่า ในหน้านี้นะคะที่ห้องสมุดประชาชนนะคะห้องสมุดประชาชนก็เป็นสถานที่ที่อยู่ในชุมชนเหมือนกัน ห้องสมุดนะคะก็เอาไว้ใช้สำหรับ เราไปอ่านหนังสือนะคะ อันนี้จะเป็นในการบ้านเล่มเล็กที่คุณครูเย็บให้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีหนังสือเต็มไปหมดเลยทั้งหนังสือนิยายหนังสือนิทานหนังสือพิมพ์นะคะเอาไว้ให้เราไปอ่านหนังสือได้นะคะเสร็จแล้ว เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะลากเส้นต่อจุดให้หน่อยค่ะเพราะว่า เขาให้ตัวเลขมาแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยนะคะ ให้เด็กๆช่วยคุณครูลากหน่อยค่ะ นะคะเขาบอกว่าให้เริ่มจาก41เอ๊ะ41อยู่ตรงไหนนะ เจอแล้วค่ะ ใครเจอแล้วยกมือให้คุณครูดูหน่อยเร็ว41อยู่ตรงไหนคะ ลียาเจอแล้วนะคะ41เป็นบันไดอยู่ข้างล่างนะคะ41ให้เด็กๆลากไปหา42นะคะ เริ่มจากจุดตรงนี้เลย41ลากมาหา42คุณครูลากเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจาก42ก็ไปหา43นะคะด้านบน นะคะ43ต่อจาก43ไปหา44เจอแล้วนะคะ44ต่อจาก44เป็นเลขอะไรเอ่ย ต่อจาก44ก็เป็นเลข45นะคะ และก็เลข46ต่อไปก็เป็น47 48 49แล้วก็50เจอไหมคะอยู่ในการบ้านนะคะเล่มเล็ก ไม่เจอเหรอคะการบ้านเล่มเล็กนะคะหน้าที่90ที่คุณครูเย็บใส่ staple ให้นะคะ
แล้วค่ะ
ใครเสร็จแล้วคะยกให้ดูหน่อยค่ะ โอเคน้องลียาเสร็จแล้วยกให้คุณครูดูหน่อยนะคะคนไหนเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว
นี้ฟังแล้วขึ้นเรื่องแบบนี้
ของอิมเอ็มไม่เจอเหรอลูก
นี่คือ เออมานี้
โอเค
ไม่เจอค่ะบอกคุณครู
เดี๋ยวให้แม่ลูกหาให้นะคะ น้องอัน
เขียนชื่อไหมเขียน
เรียนเลย
เขียนชื่อไหมคะคุณครู
เขียนค่ะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ ตั้งใจเขียนมากถ้าเด็กๆนะคะลากเส้นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูฝากให้เด็กๆไประบายสีนะคะระบายสีสวยๆนะคะ อยู่ใน เล่มที่เป็นการบ้านนะคะแม่ลุงเจอไหมคะคุณแม่ น้องเอ็มยังไม่
นี่หนึ่ง
ที่เป็นเล่มเล็กๆที่คุณครู
ระบายสี
ให้นะคะ
ระบายสีที่มันเป็นสีนี้เหรอคะ
ระบายสีห้องสมุดค่ะ
อ๋อระบายสีตัวนี้
โอเคระบายสี
ไป
ไม่สี
ให้ตาไปหาให้สิ
เจอแล้วของอีเอ็มเจอแล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำทีหลังก็ได้นะคะ คุณครูให้ทำแค่2หน้านี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวของใครที่เสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีอีกทีนะคะ ตอนที่เรียนเสร็จ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นเกมนะคะ อยากเล่นเกมไหมคะ อยากเล่นเกม คุณครูก็อยากให้เด็กๆไปเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยทำตอนที่คุณครูสอนเสร็จนะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปดูว่า อะไรเอ่ยที่มันหายไปตอนนี้คุณครูให้เด็กๆเปิดไมค์นะคะ แล้วก็ตั้งใจฟัง เดี๋ยวเด็กๆจะตอบไม่ได้นะคะ เขาบอกว่า
เกม
อะไรเอ่ย เป็นสถานที่จับจ่ายซื้อของของพ่อค้าแม่ค้า สถานที่ไหนคะ ตลาดถูกเนาะ
ใช่
มา
เก่งมาก ต่อไปค่ะ ต่อไป เขาบอกว่า อะไรเอ่ยเป็นสถานที่ให้ความรู้
อันนี้ของพี่โอ๊คเหรอ
ที่นั่นมีคุณครูกับ สถานที่ไหนคะ
โรงเรียนค่ะ
อุ้ยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไปดูค่ะ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เก่งมากค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เป็นสถานที่ดูแลคนป่วยไข้ไม่สบาย
โรงพยาบาลค่ะ
มี
เอมพูดดีๆ
ถูกไหมคะ โรงพยาบาล
เอาต่อเส้นต่อเส้น
ถูกต้อง
ต่อ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ สถานที่ที่เอาไว้ไปทำบุญฟังเทศน์ค่ะ
เอ็ม พูด ไปทำบุญไหนคะ
คือวัดค่ะ
ไปทำบุญที่ไหนคะ
ที่ไหนนะคะ
วัด วัด
โอ้ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเก่งมากค่ะ แสดงว่าตั้งใจเรียนค่ะ ต่อไป ที่
นะ
เราไปเดินเล่นไปพักผ่อนแล้วก็ไปออกกำลังกาย
ต่อเลยค่ะต่อเลยช่วยดูช่วย
สวนสาธารณะค่ะ
จุดตอนนี้มีจุดนี้จุดนี้น้องเอ็มต่อเสร็จแล้ว
โอ้ถูกต้องเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากค่ะ โอเค เก่งๆแบบนี้ต้องมีรางวัล
ตรงนี้ ต้องมากเลย ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบน